ยังโอเคสวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่กับ ช่อง F O R D เอาเฟซไม่พูดอะ เฟซเปิดไหม โอเค มาเดี๋ยวเราจะมานี้เราจะมาเล่น Free Fire ในเซิร์ฟฟรีสไตล์กันไปเล่นแมปกันไหมเฟซ โอเค ตอนนี้เฟซเล่นสี่สี่ไม่ได้นะคะทุกคนจะไปเล่นทะเลทรายแล้วกัน นี่ เฟซเฟซ วันนี้ก็กินขนมนะ เออ สวัสดีครับ ใครเปิดไมค์วะ ปิดไมค์คนนั้นเฟซปิดไมค์คนอื่น อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ได้เปิดไมค์ในทีนะเดี๋ยวพี่จะเปิดไมค์แต่ว่าในชีวิตจริงนะ เฟซ เสียงมันก็จะฮ้อนหน่อยนะ แต่แต่บางทีที่ เฟซก็อาจจะมาทำคลิปบ้านพี่ก็ได้นะ ใครรู้มะเฟซ เช็ดอยู่ เอาแต่ทุกคนไปล้ม โป้เหรออีกแล้วเฟซ โป้เหรอเฟซ เพื่อนเคยจุกเพื่อนจุกยัง ล้ม เฮ้ยเพื่อนมันมีตรงนี้มันมีตรงนี้ ตอนนี้คือเฟซอยู่นะคะทุกคน อุ้ย แล้วเราจะไปทางนี้แล้วนะเราไปตรงนี้แล้ว โอ้ โอ้โหแหลกมากทุกคนอะเมื่อกี้มันแหลกมากผมเลยไม่รู้ทำไมมันแหลก แต่ตอนนี้แหละ อืม โอเคแล้วก็ไอ้ว่าหนึ่งลูกซื้อเห็ด แล้วก็นะที่จะยิงหัวใครบางคน ดูต้องเอาไป เอ้ย โอ้โหดูดิดูคนว่าที่ว่าปัญญาอ่อน โอ้โหนี่ ไหนไม่ได้ เอ้ยตอนนี้มันแหลกๆหน่อยนะ เปี้ยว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  วันนี้หัวเราะอะแล้วหัวเราะทำไม เริ่มมาแล้วนะ เสร็จไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในวงกันนะทุกคน เอ๊ะ ระวังนะโอ้ยแม็กนี่ตกไปสิ โอ้โหยิงแหลกอยู่เลยเฮ้ยแหลกแหลกโอ้โหแอะโอ้โห โอ้โหเอะกูแหลกโอ้โหเอะก็ เอ๊ะเข้ามา ไม่เจอคนเลยอะ เฮ้ยบ้า ผมไม่ได้เคยมา จะเอาเคยมา เฮ้ยเรื่องเปิดตะกิวใครอะไม่เกี่ยวโอ้ย เสียเวลาไปเปล่าๆโอ้ยล้อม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  อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มันจะชอบเซ็ อืมแห้งแต่มาก โอ้ย ครับอืมอืม ว่าอะไรปืนเลยดี ดูนี้ เสียงบ้านที่มันก็อาจจะมีหนุนนะเพราะข้างบ้านของทำอะไรไม่รู้ อุ้ยเรื่องได้หรอซื้อของไม่เสร็จเลย ใช่ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้มากับ ไม่ได้มากับแคนที่นะเอ้ยเอ้ยลืมไปว่ายังไม่มีแคน เอ้ยมีใครแล้ว แต่ยังไม่มีแต่คนยังน้อยอยู่ เออกูว่าก็ใส่ เออหมดเลยละ มาแล้วเฟส ราชาเหรอเฮ้ย เฮ้ยเราจะตกเราจะตก เปิดบัว ไม่ตรง ว่าเธอไม่ยอม เพื่อนพวกเราจะไปข้างล่างนะ ยิงยิง อ้าวคนโตเปล่าอะ เป็นเป็นสวัสดีใคร อะไรนะ และ ไหนเล็ก ไหนเล็ก อะไรนะ ก็ดูดิเฟซโมอีกแล้วเฟซสอนเน็ตหัว ทุกคน มันจะติดแล้ว เขาเลยใช้ระเบิดบ้างดีกว่า